สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมในเพจของ Painaideena ครับไปไซดีเนาะ ครับวันนี้ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่เมืองพันนาบุรีครับเมืองแห่งจินตนาการนะครับเมืองนี้มีแต่ของอร่อย นะครับขออนุญาตแนะนำ เมืองพันนาบุรีสักนิดหนึ่งนะครับหลายท่านที่ผ่านไปผ่านมาบนถนนนิตโยนะครับจากจังหวัดสกลนครไปที่อุดรธานีนะครับอยู่ระหว่าง พังโคนกับสว่างแดนดินก่อนที่จะถึงสว่างแดนดินสักประมาณสิบกิโลนะครับถ้าท่านผ่านเส้นนี้ท่านจะมองเห็น อาคารที่เป็นรูปทรงหลายคนที่จะบอกว่ารูปทรงแปลกๆนะครับแต่จริงๆแล้วที่นี่เราเรียกว่าเป็นเมืองแห่งจินตนาการคำว่าจินตนาการก็บางท่านก็เห็นเป็นแบบบาหลีนะครับบางท่านก็จะ
ค่ะ
มองเป็นเหมือนรูปทรงพม่าไทยใหญ่แล้วแต่ท่านผู้ชมที่ที่เข้ามาชมนะครับแล้วก็อาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของจังหวัดสกลนครที่ไม่ควรพลาดนะครับรวมทั้งเรามีอาหารไว้บริการหลากหลายนะครับอาหารไทยจีนยุโรปตลอดจนทั้งเป็นคาเฟ่นะครับเราก็จะมีน้ำที่เป็น signature ของ พันนาบุรีเองนะครับ แต่ที่ไม่ควรพลาดนะครับว่าท่านผ่านแล้วหนึ่งในนี้มีอะไรบ้างนะครับท่านจะเห็นว่าอาคารนะครับลักษณะอาคารของเมืองพันนาบุรีเรา ไม่เหมือนใครแล้วไม่มีใครเหมือนนะครับด้วยรูปแบบการออกแบบของท่านอาจารย์พิญญาสุวรรณจักรนะครับท่าน เป็นผู้ออกแบบเมืองนี้นะครับหลายคนก็ถามที่นี่ว่าเอ๊ะนี่มันทรงอะไร นะครับเป็นแบบไหนผมตอบไม่ได้ตอบได้แค่ว่ามันคือจินตนาการนะครับแล้วก็ รูปแบบสังกะสีของเราทำไม ด้วยเหตุผลหนึ่งที่คนถามเยอะที่สุดก็คือว่าทำไมต้องเป็นสังกะสีเก่าทำไมต้องเป็นไม้เก่า
ค่ะ
นะครับหนึ่งสังกะสีเก่าเขาจะออกโทนสีอิฐ นะครับโทนสีอิฐซึ่งมันก็จะเหมือนกันกับสีสีของอิฐที่ปราสาทขอมบ้านพันนา
อ๋อ
ด้วย เราจะให้มันเชื่อมโยงไปยังปราสาทขอมบ้านพันนานะครับ เพื่อที่จะดึงปราสาทขอมขึ้นมาเป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งของจังหวัดสกลนคร
อ๋อ
นะครับซึ่งเราเรียกว่า ปราสาทขอมบ้านพันนาก็เป็นลักษณะของอโรคยาสาร นะครับหลายท่านก็อาจจะ
ค่ะ
ได้ยินเรื่องราวของปราสาทหลายๆที่ก็อาจจะคล้ายๆกันนะครับ ท่านที่อยากรู้ลึกกว่านี้นะครับ
อืม
ก็สามารถไปดูรายละเอียดได้ที่ปราสาทขอมบ้านพันนา ซึ่งไม่ห่างไกลจากที่นี่นะครับ
ประมาณกี่กิโลคะ
ก็น่าจะประมาณ สี่ถึงห้าร้อย เมตรนะครับ
อ๋ออยู่ไม่ไกลกันนะคะ
ครับไม่ไกลนะครับ แล้วเข้ามาพันนาบุรีวันนี้นะครับ ท่านจะแวะ ชิมอาหารนะครับ เราก็จะมีตึกที่อยู่ข้างบนนี้เป็นอาคาร สิบเอ็ด ชั้น
ค่ะ
สามารถรองรับนะครับ นักท่องเที่ยวได้นะครับ จะเป็นทัวร์เป็นกรุ๊ปทัวร์งานเลี้ยงงานสัมมนางานแต่งต่างๆนะครับ ท่านสามารถใช้บริการที่นี่ได้ แล้วก็ท่านเข้ามาปุ๊บถ้าท่านเข้ามาพันนาบุรีด้านขวามือของท่าน
ค่ะ
นะครับ ท่านก็จะเห็นเป็นคาเฟ่นะครับคาเฟ่เราจะมีอยู่สองสไตล์
อืม
นะครับ อีกด้านนี้จะเป็นสไตล์ยุโรป
ค่ะ
นะครับ ซึ่งเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างที่นั่งก็สไตล์ยุโรปสไตล์หลุย นะครับส่วนอีกด้านที่เป็นส่วนในบริการอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบสไตล์แบบไทยๆแบบนั่งชิลๆหรือท่านไม่อยากอยู่ในห้องนะครับ
อืม ค่ะ
เราก็จะมีโต๊ะที่อยู่บรรยากาศริมสระมรกตนะครับ สามารถนั่งจิบกาแฟไปนะครับ รับลมบรรยากาศดีๆ แล้วก็ชมเมืองพันนาได้ทั้งหมดนั่งจิบกาแฟกันไปนะครับ จิบกาแฟแลเมืองได้พร้อมกับบรรยากาศที่เป็นสระมรกต
อ
นะคืรับ
ม
ท่านเที่ยวชมเสร็จแล้วเนี่ยก็อย่ากลับบ้านตัวเปล่า ไหนๆมาถึงพันนาบุรีแล้วก็อย่าลืมแวะไปที่ ร้านโอท็อปของเรานะครับผมได้ได้เรียนท่านผู้ชมตั้งแต่ทีแรกแล้วว่ามาพันนาบุรีเนี่ยไม่ควรพลาดที่จะแวะไปที่โอท็อป
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งของดีสกลนครเราจะรวมอยู่ที่นี่หมด
ใช่ไหมคะ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้าคามที่ขึ้นชื่อนะครับ อาจจะเป็นรูปแบบของกระเป๋า เป็นผ้าคลุมไหล่ เป็นผ้าพันคอ หรือเป็นชุดสูทสวยงามมากถ้าท่านไม่เห็นด้วยตาเองนี่อาจจะไม่เชื่อผมเองได้ยินแต่ชื่อว่า
อืม
สกลนครผ้าคามนี่ขึ้นชื่อ แต่พอได้เห็นจริงๆแล้วก็สมที่เขาล่ำลือ นะครับ
ค่ะ
อย่าพลาดนะครับที่ศูนย์โอท็อปแล้วสำหรับคอนักดื่มนะครับ เราก็จะมีไวน์
อืม
รสชาติดีแต่ราคาถูกของจังหวัดสกลนครเราด้วย แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นโอท็อปหลายๆอย่างของสกลนครที่ผมไม่ได้เอ่ยถึงจะมารวมอยู่ที่โอท็อปของเราทำไม ถึงเป็นถึงชื่อพันนาบุรีนะครับเพราะหนึ่งชื่อคือการเชื่อมโยงไปยังปราสาทขอมบ้านพันนา นะครับ
อ๋อ
ถ้าท่านเข้ามาดื่มกาแฟที่คาเฟ่พันนาบุรีนะครับท่านก็จะเห็นทันทีนะครับที่เป็นสระมรกตนะครับที่เป็นน้ำเขียวสวยงามนะครับมีน้ำพุนิดหนึ่งแล้วก็มองไปก็จะเห็นอาคารที่เป็นอาคารนวดแผนไทยนะครับรับกับสับสระมรกตของพวกเราแล้วริมสระน้ำก็จะมีโต๊ะเก้าอี้นะครับให้ท่านได้นั่งชิวๆนั่งจิบกาแฟแลเมืองรับลมรับบรรยากาศดีๆนะครับแล้วข้างๆนั้นก็จะเป็นศูนย์โอท็อป นะครับนี่ก็คือ พันนาบุรีหลายท่านเข้ามาแล้วรับรองไม่ผิดหวังนะครับมาเห็นสระมรกตแล้วก็ตื่นตาตื่นใจที่เห็นนี่นะครับที่ผมเคย บอกให้กับท่านผู้ชมว่า ปราสาทขอมบ้านพันนานะครับนี่คือปราสาทขอมที่เราจำลองมานะครับ
ค่ะ
ให้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นแต่ถ้าอยากเห็นของจริงที่ใหญ่กว่านี้อย่าลืมนะครับผ่านมาถนนนิตโยนี่ก็อย่าลืมเห็นป้ายปราสาทขอมบ้านพันนาอย่าลืมแวะเข้าไปกราบนะครับไปสักการะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นได้เสร็จแล้วนะครับเราก็แวะเข้ามาทานข้าวมาทานกาแฟ มานั่งชิวๆพักผ่อนก่อนที่พันนาบุรีค่อยเดินทางต่อท่านจะเดินทางไปต่อจังหวัดอุดรธานีไปที่คำชะโนดก็ค่อยเดินทางต่อตรงนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่แวะมาเยือนพันนาบุรีเอาอย่าลืมที่ที่เช็คอินอีกที่หนึ่งนะครับบนอาคารใหญ่
ค่ะ
ริมสระเหมือนกันนะครับถ้าท่านไปนั่งถ่ายภาพท่านจะได้มุมที่กว้างของพันนาบุรีได้อาคารคือ ส่วนที่เป็นร้านค้านะครับที่เป็นร้านอาหารของเมืองพันนาบุรีเรานะครับก็จะมีซุ้มต่างๆบางคนก็อาจจะ ข้องใจถามว่าบางคนที่รักสัตว์เลี้ยงของท่านมีน้องหมามาด้วยเข้าได้ไหมแบบนี้ นะครับเราถ้าเราก็จะมีส่วนที่เป็นส่วนตัวท่านสามารถพาน้องหมาไปนั่งได้ในส่วนที่เป็นซุ้มนะครับ
อืม อ๋อเหรอคะ
ครับ
เราแยกไว้ให้เขาเลยเหรอ
แยกไว้เลยครับเราจะมีซุ้มข้างล่างด้วยนะครับคนที่มีน้องหมามาด้วยก็จะได้นั่งด้วยกันนะครับ
อืม
ส่วนอาคารใหญ่นั้นเราก็ขอสงวนสิทธิ์เอาไว้ไม่ให้สัตว์เลี้ยงขึ้น ตรงนี้ครับที่พอผมบอกว่ามันจะเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งถ้าแต่ละท่านมานะครับเราต้องมานั่ง ถ่ายภาพตรงนี้นะเห็นอาคารทั้งหมดนะครับแล้ว ท่านที่สนใจนะครับผ่านมาทางสกลนครอยากจะเข้ามาที่พันนาบุรีหรืออยากดูว่าพันนาบุรีมีอะไรบ้างมีความเคลื่อนไหวยังไงนะครับท่านสามารถเข้าไปได้ที่เพจของคนสร้างเมืองพันนาบุรีนะครับตรงนั้นเราจะอัปเดตสถานการณ์ท่านอยากจะจองโต๊ะนะครับหรือว่าสอบถามรายละเอียดต่างๆนะครับเราก็จะมีแอดมินที่คอยให้รายละเอียดกับท่านผู้ชม ที่อยากทราบข้อมูลของพันนาบุรีได้นะครับ อย่าลืมนะครับเพจคนสร้างเมืองพันนาบุรีครับผม
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่มากๆนะคะ ที่พาเที่ยวชมพันนาบุรี
ครับ
สวยงามมากเลย ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับขอบคุณทุกท่านนะครับ